ข้าวหน้าแซลมอน1กิโลกินหมดภายในครึ่งชั่วโมงกินฟรีเชฟคิดว่าผมจะกินหมดไหมครับอันนี้
ไม่หมด ไม่หมด
ของเยอะ
ที่เราไม่ต้องมาเลยนะ
<laughs>
อันเนี้ยบ้าแล้ว
ปลาไหลจานอย่างนี้900 บาทถูกกว่าไปกินที่ญี่ปุ่นอีกมั้งครับเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับช่องเดอะแฟนนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยังไม่บอกครับ ผมจะเล่นมายากลให้ดูก่อน
ครับมายากลอะไรครับ
นี่ฮะผมถือมือถืออยู่ข้างนี้ใช่ไหม
ครับ
editor ไม่ตัดให้ผมงอนเลยนะอันนี้
ครับผม
ปึ๊บแล้วผมก็จะล้วงลงไปใส่กระเป๋าข้างขวา
เฮ้ยผมรู้มุกนี้เดี๋ยวมันจะออกข้างซ้ายใช่ไหม
แล้วผมก็หยิบออกมาข้างซ้าย ไม่เป็นไรฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Yamada Japanese Restaurant นะฮะครับผม
ครับ ที่เรามาที่ร้านนี้นะครับเพราะนอกจากที่ร้านเขาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีข้าวหน้าหลากหลายที่แบบน่ากินมากเลยใช่ไหมวันนี้เขายังมีพิเศษอีกครับเขามี challenge ตัวหนึ่งขึ้นมา
อะไรนะอะไรครับ
คือข้าวหน้าแซลมอน1กิโลเขาบอกตัวนี้กินหมดภายในครึ่งชั่วโมงกินฟรี
30 minute แซลมอนด้ง1กิโลทับ1ท่าน แซลมอน600กรัม ข้าวอีก400กรัม กินหมดกินฟรีกินไม่หมดก็จ่าย700บาท
แค่ข้าวแซลมอน1กิโลของเรามันไม่พอใช่ป่ะ
ครับผม
มันง่ายเกินไปเราเลยให้เขาเพิ่มเข้ามาอีก2ข้าวด้วยกันอย่างละ1กิโลรวมกันเป็นคนละ3กิโลอันนี้ challenge เราจะลองทำแค่อันเดียวก่อน
ครับผมต้องหากำลังใจกันก่อนฮะ
ครับซึ่งก่อนออกมาเราก็ได้กำลังใจน่ารักน่ารักมาจากหนุ่มๆสาวๆจากแอป VB แล้วนะครับเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเราในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่ง
ครับผม
VB นะครับเป็นแอปที่เราจะได้เข้าไปคุยกับหนุ่มๆสาวๆที่มากความสามารถทั้งเต้นร้องเพลงพูดคุยคือเพลิดเพลินเลยบันเทิงได้หมด
เก่งมาก ครับผม คุยเล่นแซวสนุก
ที่สำคัญนะครับมีอวตารให้ไต่เล่นด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนจะเข้าร้านเราไปดูกันครับว่าน้องเกมแล้วก็น้องไบร์ท
ครับผม
ของเราเป็นยังไงกันบ้างนะไปดูกันครับ ครับนี่
ลองเล่นดูฮะแอปนี้ครับ
ผมดูไปแล้วไบเบอร์
ไบเบอร์
นี่ลองกดเข้าห้องไบเบอร์ดูนะครับ
น้องเขาดูดีเลย
อ๋อเรามาสติกเกอร์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีส่งใช่ปะ
นี่น้องเขาไปเป็น ดารานางแบบไปเลย
พี่ฉัดพงษ์ชื่ออะไรอ่ะ
ทักไปเลยทักไปเลย
นี่น้องชื่ออะไรครับน่ารักจัง
น้องชื่ออะไรครับน้องรันจังหนูชื่อไบร์ทค่ะวะ
ชมน้องเขาไปเยอะน้องเขาจะขอบคุณ
น้องไบร์ทสวัสดีครับพี่ชื่อปั้นนะแต่อยู่สองคนมีโป้งด้วยอ๋อพี่ปั้นกับพี่โป้ง ปั้นโป้ง
คุณยัง
คุณเขาเป็นคนน้องเขาดูเคลียร์คุณไหม
อ๋อสวัสดีนะคะ
ได้เวลาของเสี่ยโป้งเสี่ยปั้นแล้ว
สวัสดีนะคะพี่เน็ตจะ
ได้
ขนมเขารัก
ฝากน้องพระเลก่อน
เต็มหน้าบ้านวะซ่า
เดี๋ยว ฝากน้องตีพระเลหน่อยบอกตบมือดังๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปใกล้ๆไมค์
โอ้นิ้วผมอ้วนอ่ะผมพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกผมรีบพิมพ์ด้วยไง
ตีเลทตบมือสามหนึ่งสองสาม คืออะไรอ่ะ
โอเค
โอเคอยู่
โอเคพี่จะได้ไปพิงง่ายๆ
เก่งมาก
คือไงตบมือดังๆหนึ่งสองสาม
นี่แน่
โอ๊ย
<laughs> น้องดีใจ
ต้องเก็บทรงลืม ขอบคุณนะคะ
ชอบ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะเล่นก่อนให้อีกหมื่น เฮ้ย แสนไอ้บ้านแสนแสนหนึ่ง
บอกรัก พี่โป้งพี่ปั้น
รักนะพี่โป้งพี่ปั้น รักนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่า
เมื่อกี้เราทำให้ผู้ชายคนอื่นในห้องเขาอกหักไปแล้วเพราะน้องเขาบอกรักพวกผมไป
เรายึดครองเรียบร้อยต่อไปเราจะทำให้ผู้หญิงในห้องอกหักบ้างโดยการให้น้องผู้ชายบอกรักเรา
นะ
ผมชื่อโป้งกับปั้น
มันไม่ใช่มีแค่นี้จากเรา อ๋อเออใช่มีแค่นี้เกมนะครับผมยินดีให้รู้จักนะครับ
กินอะไรถึงได้หล่อขนาดนี้
ตอบถูกพี่ให้ 5,000
ส่วนใหญ่ผมกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับก๋วยเตี๋ยวล้วน
แต่น้องเขาตลกนะ
กินได้มากสุด กี่ชามครับ3ชามครับ
ไม่ใช่ eater นี่ว่า
ถาม
3ชามเล็กอะพี่ที่แบบแล้วพี่โป้งกับพี่ปั้นกินได้กี่ชามอะครับ
เห็นป่ะ
ให้ทายถูกพี่ให้ 5,000
พี่โป้งกับพี่ปั้นใช่ป่ะผมมาคุ้นชื่อ เคยเห็นพี่ไงอยู่ใน KU เนี่ยแหละ100ชามบวกอะจริงๆ
อุ้ย
เออ
เอาไป 5,000
โอนเลยโอนเลยแล้วถามว่าน้องเรียน KU เปล่า
หวานหมูหวานหมูบอกเลยว่าหวานหมู
ให้เคน้องเรียน KU พี่ให้10,000
เออ
โอนผิดพี่กดผิด
ผมเคยดูคลิปจริงๆนะ
เปไปกดไป
โอ้ย หาสติกเกอร์อยู่รอแป๊บนึงไอ้หนุ่มโอ้ยขอบคุณ
อ่ะ
<laughs> น้องก็รู้ใจมาก
ครับ ไม่ส่งรู้ด้วยเป็นไงส่งซุปเปอร์คาร์5คัน
อ้าวเหลือ 9,500 ตอนแรกว่าจะให้ 10,000
ขอบคุณมาก น้องเรียน KU ใช่ไหมครับเรียนคณะเรียนวิทยาครับผมอยู่วิทย์คอมครับผม
เฮ้ยคณะใกล้
อ๋อ
สวัสดีน้องสั่ง
กัน
เขียน KU ที่แก้มซ้ายหน่อย
อ่า
เดี๋ยวพี่ให้ 4,000
สวัสดีน้องแคทด้วยนะครับผมครับทีเดียวไปเลย
อ่า
แล้วบอกน้องเติม Y ที่แก้มขวาเดี๋ยวพี่ให้
ใช่ปั้น
5,000
เป็นไง ออกเขียนวายที่แก้มข้างขวาหน่อยครับพี่ให้ 5,000 พี่อยากได้ตัวใหญ่ขนาดไหน ปึ๊บอย่างนี้ฮะ
แต่
ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง
โอนไอ้มันโอนโอ้โหเดี๋ยว
ของจริง
ผมว่าสนุกนะ
งั้น
ผมว่าคุยแบบมาคุยกับผู้ชายก็สนุกนะลองไปหาเล่นกันดูนะฮะบีบี้นะเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มากครับผม
แล้วก็ถ้าน้องดูคลิปนี้พี่สองคนก็ขอโทษน้องด้วยที่เข้าไปแกล้งออกคลิปนะครับ
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าฮะ
ไปครับลุย
โหเป็นไงฮะผมบอกแล้วคุยกับน้องเกมนี่มันจริงน้องไบร์ทก็น่ารัก
ใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆหรือแอปดีๆอย่างนี้ก็ไปติดตามที่เพจของทาง VB ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมโหลดติดไว้พกพาไปทุกที่นะครับ
งั้นต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านแล้วไปคุยกับเชฟครับผม
ใส่แมสกันครับโอเคครับนี่นะครับบรรยากาศในร้านนะครับคือแบบญี่ปุ่นมากๆเลยครับรูปซ้ายขวาคือญี่ปุ่นเลย
อันนี้
เชฟอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟครับว่างสะดวกไหมครับ วันดีครับ
ยกไปหาเชฟแดนเชฟครับอันนี้คือเมนูอะไรครับเชฟ
ปลาไหลโลสองชิ้นพิเศษนะครับปกติปลาไหลหนึ่งตัวแต่ที่นี่1
ครับผม
กิโลกว่านิดนึงแล้วก็
1 กิโลกว่าๆด้วย
ข้างในมีแซลมอนมีด้วยนะครับ
มีแซลมอนด้วยข้างใน
ใช่
จานนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
950 บาทนะครับ
950 บาท
950 บาท
950 แล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัว450นะครับ
อ๋อคือถ้าปกติจะ 450อันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีหนึ่งตัวนะคะ
ทำให้พิเศษแล้วเมนูนี้จะทำขายไหมครับเชฟ
ใช่ค่ะ กำลังไทยนะคะ
เชฟคิดว่าผมจะกินหมดไหมครับอันนี้
ไม่หมด
ไม่หมดอ๋ออันนี้คือ
ไม่หมด
challenge ของเราใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ค่ะ challenge อะ challenge นะคะ1 กิโลพอดีนี่อันนี้1 กิโล
อ่า
โอ้ยนี่นักไม่ได้
นี่เชฟเราเชฟทำ challenge 1 กิโลอย่างเงี้ยผมว่าคนทำสำเร็จเยอะได้กินฟรีเยอะ
เยอะ
ไม่กินฟรี
เยอะ
อ้าวเราเชฟจะ
ประมาณ 70% กินได้แล้วก็ 20% โอเต
70% กินหมด
อ๋อ
20% อ้วก
โอ
20
แตก
เตเลย
แรกแล้วอีก 10%นะฮะ
10% อ่ะ หนึ่งจริงสองจริงอะไรเนี้ยไม่หมดนะ
อ๋อยังเหลือไม่ทาน
ใช่แต่เรา
เอาแล้วทำไมเชฟทำ challenge มาง่ายจังมันดูแบบ 70% กินหมด
70% กินหมดเชฟก็
คือ
ไม่
ขาดทุนนะดิ
คนที่มาส่วนใหญ่อ่ะ
ช่วงนี้มันไม่สนุกโควิดแล้วก็ไม่สนุกกินแล้วก็ไม่สนุกแล้วก็สนุกสนุกหน่อย
อ๋อ อยากให้สนุก
อ๋อคือเชฟอยากสนุก
ใช่สนุกหน่อย
เชฟรู้สึกว่าพอมีคนมากินหมดปุ๊บเอาเชฟเสียตังค์อยู่แล้วบ่อยๆไงเชฟไม่เซ็งบ้างเหรอ
โอ้อันนั้นน่ะเสาร์อาทิตย์อะกินหมดให้กระปั้นหมดเลยกระปั้นหมดเลย
กลับมาหมดเลย
ใช่แล้วก็คนนี้หนึ่งชิ้นสองชิ้นไม่หมดอะนะเก่งใจเออหมดหมดเออ
อ๋อคือเหลือนิดเดียวก็ให้หมด
อ๋อ คือปัดทิ้งให้ด้วย
หมดเลย เออแล้วก็ไม่เป็นไรแต่อันเนี้ยน่าจะ50-50แต่ที่นี่ไม่ได้
งั้นเดี๋ยว อ๋อนี้ยังไงก็ไม่หมด
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ยังไม่หมด อ่ามันคือโห
อุ้ยปลาดิบรวมอ่ะครับเชฟ
ใช่ค่ะ
โอ
อ้ืม
ย
โอ้ยอันนี้นะ
เราถ้าเกิดผมกินคนละ1 2 3นั่นนะ
อันเนี้ยบ้าแล้ว
บ้าเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเชฟรอดูเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูหมด
ไม่ได้แล้ว โอ
กินหมดเลย
หม้ดหมดหมด
ย
หมดผมเอาหมดเลย
ไม่ได้แน่
ผมจะให้เชฟแบบยืนแบบ
ไม่ได้แน่แน่
ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนี่นะ
อึ้งมันนะ
นี่เชฟดูนี่
ใกล้เคียงกันนะ
ไก่
ใกล้เคียงกันด้วย
ใกล้เคียงกันนะโอ้ยอันนี้หมดก็ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเชฟรอดูเลยก็ได้ครับ
เออ ได้กะ ได้กะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดู challenge ของเรากันครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห น่ากินมากไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นนานแล้วผมต้องบอกเลยนะว่าทุกเมนูเนี้ยมาจากร้าน Yamada Japanese Restaurant ตั้งอยู่ที่ทาราเวนิวคลอง3นะฮะ
โอ้โหเรียกว่าเชฟที่เราไปคุยอ่ะนอกจากเป็นเชฟแล้วใช่ไหมยังเป็นแฟนกับเจ้าของร้านด้วย
อ่า
ก็คือเป็นเจ้าของร้านด้วยกันนั่นแหละ
ครับโดยที่ผู้ชายเชฟผู้ชายที่คอยนั่งแล่แซลมอนอย่างเงี้ยเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยพูดไทยยังไม่ชัดเท่าไหร่เลยนะฮะ
ฮะ เหมือนเราเลยนะครับเพราะเราเป็นคนเกาหลี
<laughs> เอาไปเรื่อยอ่ะปั้นแนะนำหน่อยครับ3เมนูนี้จานละ1กิโลมีเมนูอะไรบ้าง
นี่ครับอันนี้คือข้าวหน้าแซลมอนแล้วก็มีอิกุระนะครับอันนี้เชฟบอกทำเอามันนะ 70% คือทำสำเร็จเพราะ1กิโลให้เวลาถึง30นาทีใครที่แบบอยากลองอยากกินฟรีมาลองกันได้นะครับ
เป็นเมนู challenge ของทางร้านนะฮะประกอบไปด้วยแบบแซลมอนแล้วก็พวกเนื้อต่างๆอ่ะ600กรัมข้าวแค่400กรัมเท่านั้น
ครับผม ครับผมเมนูที่2 นะครับนี่ครับเมนูที่2 คือเมนูนี้ครับนี่อันนี้คือข้าวหน้าปลาดิบรวมครับ1กิโลเหมือนกันครับข้าวประมาณ 400กรัมเครื่องประมาณ600กรัม
เรียกว่าทำออกมา ครับผม ครับผม อันนี้ไม่ใช่เมนู challenge แต่เราให้เขาทำพิเศษให้เป็นเรียกว่าเป็นเมนู recommend ของทางร้านเลยดีกว่าเมนูนี้ครับผม
ใช่ครับเรียกว่าน่ากินมากๆส่วนอันนี้นะครับสนองนี้ตัวเองมีอะไรทำได้บ้าง1กิโลผมบอกปลาไหลเลยแล้วกันครับอันนี้โหเห็นจานไหนข้าวหน้าปลาไหลจานอย่างนี้900บาทถูกกว่าไปกินที่ญี่ปุ่นอีกมั้งครับเนี่ย
ครับผมมันไม่ได้มีแค่ปลาไหลมัน top ด้วยคือมันเป็นโลอยู่ด้านล่างอันเนี้ย
ครับ
เรียกว่าน่ากินมาก
จานละ1กิโลหมดเลยเชฟบอกกินหมดพวกอยู่บ้าไปแล้ว
ครับผม งั้นตอนแรกเรามาเริ่ม challenge กันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องรสชาติอีกทีนึงเรียกเชฟมาจับเวลาได้ไหม
ครับ ได้ครับเชฟครับพร้อมทานแล้วครับจับเวลา
โอ้เตเลยนะ
อันนี้เพื่ออ้วก
ใช่
เผื่ออ้วก
ใช่ ไอ้สกปรกไม่ได้นะโอ้เตเลยนะ
อ๋อได้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยววางกันแล้ว
ครับ
ก็นึ่ง แล้วก็มีเผามีไหมไม่มีเนาะแล้วก็น้องพยาบาลไม่สบาย
ครับ
แล้วก็119โทรหาให้นะคะ
ได้ครับ
119ครับผม
เชฟเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
โอเคหมดอ่ะ
อันนี้ผมจับเวลานี้แต่ถ้าผมกินหมดนี่เชฟ
ใช่ ไม่หมดอ่ะไม่หมด
มีอะไรจะให้ผมไหม
กินเนื้อไหม
กินอุ้ยเนื้อผมชอบมากครับ
กินครับกิน
เหนียวมากเลยนะ
เอ้ยได้ครับ
กินได้ครับกินได้
โอเคเดี๋ยวกำลังทำให้นะคะกินหมดให้ฟรีเลย
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
1 2 3
เอาเลยนะครับเชฟกดอะไรใช่ไหมครับ
เริ่มยัง กดยังฮะกดแล้วงั้นผมไปเลยนะ
ใจเย็นๆน่ากลัว
แซลมอนเชฟอร่อยมาก
เดี๋ยวโชยุวาซาบิแล้ว
ยังไม่จำเป็นฮะ ตรงนั้นดีมาก แซลมอนหมดแล้วเชฟกี่นาทีแล้วฮะ
1 นาที
1 นาทีผมกินแซลมอนประมาณ600 กรัมนะไอ้ข้าวผมจะไว้กินกับโชยุวาซาบิ
ขอเก่งนิด
หมดแล้วฮะกี่นาทีครับเชฟปั้น
2 นาที
2 นาทีโชว์ให้กล้องดูหน่อยฮะ
2 นาที 5 วิ
2 นาที
ที่เราไม่ต้มมาเลยนะ
<laughs> ผมบอกแล้วว่าของเชฟมันง่ายเกินไป เกลี้ยงนะฮะแซลมอน1 นาทีข้าว1 นาทีแบ่งเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เอาอันนี้อีกสักชามไหม
อันนี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเชฟลองได้ไหม
จับเวลา ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้ของเชฟเขาอะที่มันกินง่ายเพราะว่าข้าวเขามีความนุ่ม
ครับ
นุ่มแล้วก็หอมมากๆคือมันมีรสชาติในตัวข้าวอะแล้วแถมแซลมอนของเขาสดแบบว่า
ละลายในปาก
หายไปเลยฮะคือดีมากๆ
ข้าวอ่ะแข็งขึ้นเลย
ข้าวแข็งขึ้น
ทำให้ข้าวแข็งขึ้นเลย
ข้าวญี่ปุ่นข้าวเหนียว
ครับ
เหนียวแล้วก็กินไม่ได้แน่นอน
อันชามที่สองนะครับก็จะจับเวลาเหมือนกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ข้าวหน้าปลาดิบรวม1 กิโลนะฮะ
มาครับเชฟกดเวลาแล้วบอกผมได้เลยครับ
1 2 3
ไป ช้อนต้มเลยโทษครับ
อิกุระนี่มีหอยเชลล์นะพวกตักเตะ ดึงหัวกุ้งออกมา
กุ้งหวานมาก
นี่นะกุ้งเขา
ตอนแบบร้อนก็อร่อย
อันนี้ให้ดูลายแซลมอนนะฮะซาบะนี่ดองเองไหมฮะ
ใช่ครับ
ดองเองด้วยผมว่าอร่อย กี่นาทีครับเชฟ
1 นาที1 นาที 20 วิ
เหมือนเดิม
เวลาใกล้ๆเดิมอันนี้จะช้ากว่าเดิมหน่อยนึง
หมดแล้วครับกี่นาทีครับเชฟ
2 นาที 52
รวมกัน2 จานประมาณกี่นาทีนะ
4 นาทีไม่เกิน5 นาที
อร่อยครับ
อร่อยครับเชฟอุ้ยคือมันดีไปหมด
รวมอ่ะ เอาถุงน้ำออกแล้วใช่ไหม เชฟเขามาสนุกนะ
ไปไหน หมดอ่ะ
โอ้ยนี่เชฟขออีกรอบ
นี่
เหมือนกันเลยนะ
ขายเชฟ
แบ่งขายเชฟเลย
ผมว่าเชฟเอาเมนูพิเศษไหมผมเลยอะ
จริงๆเนี่ยใกล้สงกรานต์น่าจะโควิดอ่ะดีขึ้นแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์3 กิโลไข่แล้วสุก มีนะคะแซลมอนต้มหมึก
อ๋อมี challenge แซลมอน
ใช่
3 กิโลด้วย
10 กล่องแล้วก็ไข่เลี้ยวสุกแข่ง
อ๋อจะแข่งอะไรนะฮะ
3 กิโล
แบบว่าแซลมอนด้งเนี่ย3 กิโล อาจจะรับแบบ
อืม
ใช่ครับ
ว่า10 คนหรือ15อะไรเงี้ยค่ะมาแข่งกัน
อ๋อ
อ๋อ
เอาอย่างนั้นผมมาเป็นกรรมการได้ไหม
เจ๊กรรมการดีกว่าเนี่ย
ได้ครับผมแข่งไปผมก็ชนะอยู่ดี
ใช่ไหมเราต้องโกโก้
ใช่ครับ เอาจริงพวกผมเป็นนักกินอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศอยู่แล้วฮะ
โอ้
เคยไปแข่งรายการกินอยู่
อ่า
เดี๋ยวเนื้อญี่ปุ่นแล้วก็ให้หัวกุระเข้าหัวกุระนะคะ
มันโอ้ยมันคืออะไรนะฮะ
โอ้ย อันนี้คือตับห่าน
อันนี้หัวกุระแล้วก็
อ่า
ตับ
เนื้อ A5 นะคะ
อาหารเนื้อ
เนื้อ A5
ใช่ตับหาง
A5 ตับห่าน
โอ้โหย
ใช่
โอ้โห
ใช่
จานนี้ปกติราคาเท่าไหร่ครับเชฟ
อันนี้จริงๆราคา2,800นะคะ
2,800
2,800ในนี้เชฟ
โอ้โหย
ใช่
ให้พวกผมใช่ไหมฮะ
อุ้ย
ใช่ให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะ
เชฟ
ขอบคุณมากครับ
คะ
โอ้ยดู
เชฟอุ้ยเกิดมาได้กินอยู่กี่ครั้งเนี่ยมันเนื้อ A5 นะฮะนี่โหเราอันนี้เป็นแผ่นใหญ่มาก 370 กรัม
โอ้โห
ใช่
นี
ปกตินี่เนื้อ
่
A5 นี่ขายขีดหนึ่งกันเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยังมีโฟกามีอะไรอีก
แล้วยังเหลือปลาไหลอีก2ตัวอันนี้ตอนนี้ผมจะขอกินแบบไม่จับเวลานะครับ
อันนี้ไม่ได้นะคะ
กินโชว์กล้องด้วย
ยอมหมดแล้วนะคะ
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว
โอเคครับ
สุดยอดขอบคุณมากครับ
โอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เคขอบคุณมากครับเชฟครับผม
เชฟ ขอบคุณครับ
เรียกว่าเชฟเขาน่ารักใจดีมากๆมีแถมเนื้อ A5 ให้พวกเรากินด้วยนะฮะโอ้โห
โอ้ย ชีวิตนี้ถ้าไม่เคยกินผมบอกตรงๆเลยผมนักกินไส้แห้งนะครับ นี่บอกมาคนละชิ้นก่อนเลยประเดิมสวยๆ คนนะนี่
นี่ อ๋อนี่เป็นข้าวด้งโอ้โหดูมัน
โอ้โห ดูมันดูมัน
เนื้อ A5
มีมันด้วย
มาพร้อมกันเลยไหม
ไปพร้อมกันครับ
อันนี้คือละลายในปากของจริง
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยจริง
คือชิ้นหนาๆอย่างนี้นะชิ้นไม่ได้บางๆนะ
เดี๋ยว ใช่คือปกติที่บางทีผมบอกว่านุ่มนี่คือไม่ใช่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองไอ้นี่ด้วยเนี่ยผมลองกันให้
คือแบบ
มันนุ่มเป็นโฟกา
นุ่มไปเลยไม่ต้องใช้ฟันกระชากไม่ต้องเลยอ่ะ
รส สายเนื้อ เชื่อผมรสเนื้อไหม
ไม่ได้นะครับ
ไม่เข้าเลย
ตากล้องผมก็
เปิดแมสก่อนไม่กิน
ใส่เนื้อเหมือนกันนะ
มันละลายจริงมันละลายจริงจริงๆไม่ต้องกลัวเหล็กหลุดเลย
เออ
มันก็ไม่เหนียว
อืม
เป็นไง
ใช่ปะ
มันนุ่มมาก
มึงเคยกินขนาดนี้ครั้งแรกอะ
เออ
อืม
ลองกันตรงมันก็ไม่เหนียวจริงๆยกเว้นกลัวอ้วนอะ
อืม
ใช่ปะ
เหมือนโฟกาวอะโฟกาวที่สุกหน่อยๆอ่ะ
เออคือมัน เห็นป่ะผมแทบไม่ต้องเคี้ยวมันละลายหมดแล้วอะ
เอาอีกชิ้นไหม
ปิ่นลองป่ะปิ่นก็ใส่เนื้อ
เฮ้ย
โอ้โหดีมากงั้นผมขอสองทีนี้
ไปครับไป
โอ้โหแบบโหดีมากอะ
อ๋อโป้งเป็นจำอีกแล้ว ข้าวราดโชยุ
อร่อยมากเลยครับเชฟ
หัวกุระเข้าหัวกุระ
ได้ครับได้นี่นะครับ
ข้าวหน้าเนื้อของเชฟคือ 2,800 ผมว่าไม่แพงแล้ว เขาเลยยิ้มมา แม่อยากลองไหม
ถามทุกคนนะครับ นี่ต่อไปเป็นโฟกานี่ครับกินแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะครับไปครับ ละลายในปากนุ่มมาก
มาผมลองบ้าง
<laughs> มือไม้สั่น
คืออาหารนี้คือทุกอย่างมันแบบนุ่มละมุนไปหมดหอมหวานมัน
perfect ครับ ยกเว้น
ข้าวฮะ
ข้าวครับ
มันเอาโชยุมาครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอช้อนอีกคันหนึ่งหน่อยนะครับอันนี้ร้านไม่ผิดนะพวกผมตามเองนะครับกินเนื้อหมดข้าวไม่กิน
ครับผม คือเขาให้เนื้อกับฟัวกรามารวมน่าจะครึ่งกิโล พวกเราดันไปกินแต่เนื้อกับฟัวกราหมดก่อนเหลือไว้แต่ข้าวเมนูนี้เชฟก็บอกว่ามากินสองคนกินไม่หมดใช่ไหมฮะ
กินไม่หมดค่ะ
กินไม่หมดเลย นี่พวกผมกินเร็วอ่ะไม่ใช่อะไรนะข้าวเขานุ่มมากแบบเรียกว่าผมใส่ไปคำโตๆอย่างเงี้ย มันกลืนได้เลยอะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย หายไปจากปากเลยคือใส่ไปคำโตๆก็กินง่ายมาก
ขอโทษนะครับ ประมาณนี้นะสุดยอดมากๆเมนูพิเศษจานนี้
อืม
ตรงๆนะเราแบบเหมือนกับได้ไปกินตามร้านบุฟเฟ่ต์หลายๆร้านที่บอกว่าเนื้อเป็นเนื้อ A5 ชิ้นเขามาบางๆอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วพอเรากินอ่ะมันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนี้นะอันนี้คือมาแบบเป็นลักษณะของสเต็กเลยหนาๆเลยคิดว่าต้องเคี้ยวบ้างแหละแต่จริงๆไม่เลย
อ่าที่ชิ้น เข้าไป ละลายในปากแทบจะเท่ากับฟัวกราหรือแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเลยคือดีมากๆแล้วกลิ่นเนื้อนี่คือแบบเกิดมาผมไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นโลปลาไหลนะแล้วข้างบนเหมือน
ครับ
top ด้วยเป็นแซลมอน burn
1 กิโลใกล้2 กิโลนะคะ
1ใกล้2กิโลไอ้นี่เราต้องเอาแซลมอนออกก่อนไหม
นี่ไง ตัดไหมโหปลาไหล อ๋อนี่ นี่คือหนึ่งชิ้นเขาประมาณอย่างนี้ แซลมอนเดี๋ยวไว้ตรงกลางนี่อย่างนี้ ผมว่าเข้าปากไม่ได้ว่ะ มาเดี๋ยวผมลองดูนะคำโตๆ <laughs> นี่วันนี้กิริที่ขายตามแบบร้านสะดวกซื้อลูกนี่ <laughs> ไปฮะ อืม อืม
โอเค <laughs> อันนี้ข้าวเข้าปลาไหลไม่เข้าเลยนี่นะครับคือปลาไหล1ชิ้นนะครับ
นี่
ปกติถ้าปกติตามปกติ450คือชิ้นหนึ่ง
ครับผม
อันนี้2ชิ้น900เรียกว่าถูกมากๆ
เรายังมีแซลมอน top เราก็ยังมีพวกโรอะไรอีก
ครับผม ผมขอลองที่ปลาไหลนะผมเคยจำได้ผมเคยไปกินบุฟเฟ่ร้านหนึ่งผมกินปลาไหลคำละตัว อันนี้น่าจะไม่ได้นะแต่ผมจะลองดู <laughs> ไปครับ
ไม่ได้ครับเพราะปลาไหลที่นี่เขาไม่เละนะ เนื้อมีความหนึบรู้บอกว่ามีความหนึบแล้วก็แบบไม่ได้หวานในนี่จนเกินไปคือบางที่อ่ะถ้ากินปลาไหลเราจะความรู้สึกเหมือนกินไข่ตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเลยอันนี้คือแบบโหโอเคมาก
มีความดึงๆหนึบๆ ข้างในโลจะมีแซลมอน
แซลมอนสด
สดด้วยนะครับในโลใช่
มีซาชิมิแซลมอนดิบ
ปลาไหลคำโตๆนะครับ
ครับ ปลาไหลแผ่นสุดท้ายนะฮะในจานผม ไม่หมด
ผมต้องบอกเลยบ้อง มันไม่ได้เป็นปลาไหลแบบละลายอ่ะแบบมันเป็นคือมันนุ่มนะแต่ว่าเขาไม่ได้ย่างมันนิ่มขนาดนั้น
ครับผม อ่า ใช่ฮะแล้วปลาไหลเขาดูเหมือนกับบอกไม่ถูกมันไม่ได้มันมากอ่ะมันแบบมันกำลังดีอ่ะ
เป็นปลาไหลโตๆอ่ะที่กินแล้วแบบไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่บางคนจะเลี่ยนกับการกินปลาไหลใช่ไหม
แหมคำสุดท้ายแล้วฮะ
แซลมอนคำสุดท้ายนะครับ
มันเบิร์นไป ไม่ทัน ยังเห็น
สุดยอดยอมแล้ว เก่งมากครับ
ขอบคุณครับเชฟ
กินสี่คนนะครับ สี่คน
จาน
เนี่ยจานนี้
จานนี้สี่คน
เนี้ยสี่คน
สี่คนเก่งมากอะ
<laughs> ครับผม
ยอมแล้ว
ต้องอร่อยด้วยครับถึงกินได้เยอะฮะ
ครับ
ใช่ครับคือรสชาติมันถูกปากด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
โอเค ได้
โอเค
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เชฟ
เชฟขอบคุณมากครับเชฟครับ
มากครับ
ครับผม
ผม
คนละ5 กิโลเลยนะ
นี่ห้าเลยครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับเชฟขอบคุณครับเชฟโอเคครับก็ทุกเมนูของร้านนี้นะฮะอร่อยอร่อยแบบนี้เลยที่ร้าน
มากครับเชฟ
Yamada Japan Restaurant นะฮะตั้งอยู่ที่ทาราอเวนิวคลอง3นะฮะเด็ดทุกเมนูเชฟใจดีมากราคาไม่แพงด้วย
ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับแอป VB นะครับใครที่เหงาๆอยากมีเพื่อนคุยไปไหนไม่เหงาก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับช่องทางการดาวน์โหลดนะครับก็ง่ายๆครับมีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับ
ครับผมโอเคครับงั้นวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนดีกว่าอย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ